สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด บ่าย สี่โมงแจ้งด่วน สองข่าวครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขประชาสัมพันธ์ออกมาวันนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประเด็นที่หนึ่งครับ แล้วก็เลือกข่าวที่สองวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ล่าสุด ท่วมกี่จังหวัดนะครับ และกำลังเร่งเยียวยาฟื้นฟู ข่าวที่หนึ่งครับกระทรวงสาธารณสุข ส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์อนามัยสิ่งแวดล้อมควบคุมเยียวยาจิตใจรวม สามร้อยสี่สิบเก้า ทีมกระจายดูแลประชาชนในในศูนย์พักพิงจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา แปดร้อยสี่สิบเก้า แห่งนะครับ และวันนี้กระทรวงสาธารณสุขยังมีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาอย่างต่อเนื่องจากเพจกระทรวงสาธารณสุขครับ เกี่ยวกับต้องการเลือดด่วนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมขณะนี้ขณะนี้ขาดเลือดอย่างมากขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันเลยนะครับ สถานที่บริจาคเลือดนะครับ งานเทคนิคการแพทย์นะครับ ห้องบริจาคเลือด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม อาคาร สี่ ชั้น สอง เปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์รับบริจาคโลหิตชั้น สอง อาคารจอดรถทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ แผนกคลังเลือดชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ จากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วนะครับ โรงพยาบาลโคกสูง โรงพยาบาลตาพระยา โรงพยาบาลคลองหาด รพสตหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในเขต สี่ อำเภอชายแดนประกาศปิดนะครับ ผู้ป่วยฉุกเฉินให้ไปรับบริการโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ โรงพยาบาลอรัญญประเทศ โรงพยาบาลจิตเวชสระแก้ว ราชนครินทร์ ปิดให้บริการผู้ป่วยนอกและแผนกผู้ป่วยใน รับเฉพาะผู้ฉุกเฉินและวิกฤตครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วประกาศปิดโรงพยาบาลคลองหาด ผู้ป่วยฉุกเฉินให้ไปรับบริการโรงพยาบาลใกล้เคียงจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ กระทรวงสาธารณสุขปิดโรงพยาบาลชั่วคราวเพิ่มสองแห่งรวมเป็นสิบแห่ง ก็มีโรงพยาบาลน้ำยืน โรงพยาบาลนาจรวย โรงพยาบาลน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีครับ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ โรงพยาบาลภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลกาบเชิง โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ โรงพยาบาลตาพระยา โรงพยาบาลโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ข่าวที่สองครับ กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสรุปพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ขณะนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหลืออยู่ สี่ จังหวัดนะครับที่มีน้ำท่วม ก็มีจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง จังหวัดสงขลา ผลกระทบนะครับก็มีประชาชน ส สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก คนได้รับผลกระทบครับ ครัวเรือนได้รับผลกระทบ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนในเขต สิบสอง อำเภอของ สี่ จังหวัดที่กล่าวมานะครับ แปดสิบเอ็ด ตำบลแล้วก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ขณะนี้กำลังเร่งฟื้นฟูให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วนะครับ ทั้งหมดคือ สอง ข่าว บ่าย สี่โมง สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ